อ่ะ อันนี้นะครับ ในการเริ่มวาดภาพไอโซเมตริกนั้น เราจะต้องทำมุมนะครับ สามสิบ องศาทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะ เริ่มเลยครับ ฝั่งแรกนะครับ โอเค ฝั่งต่อไปเลยครับ ขีดครับ ขีด พอนี้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่ม อันนี้นะครับ ความสูงของรูป รอสักครู่ครับผม อ่ะ เราจะเริ่มจากความสูงของรูปก่อนนะครับ ในแบบนั้นจะมีความสูงเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ แต่ในมาตราส่วนในแบบฝึกหัดนี้ก็คือ หนึ่งต่อสอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า หรือ สองจุดห้า เซนนั่นเองครับ จุดไว้ครับผม อ่ะ ต่อไปด้านขวานะครับ ความยาวในรูปนะครับเท่ากับ สองร้อย แต่เราใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อสอง จะเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ หรือว่า สิบ เซน จุดไว้ครับ ต่อไปด้านซ้ายนะครับ มีความยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิล มาตราส่วนตามมาตราส่วนนะครับ เท่ากับ หกสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ อ่ะ วัดเลยครับผม วัดเสร็จแล้วก็ทำการจุดไว้นะครับผม อ่า พอเราได้จุดไว้แล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการขึ้นโครงรูป เพื่อความแน่นอนเช็คก่อนครับ วัดก่อน ต่อไปขึ้นโครงรูปนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ไม่มีไม้ทีสไลด์หรือไม้ทีนะครับ แนะนำให้เอาขอบของไม้บรรทัดสามเหลี่ยมนะครับ แนบกับขอบกระดาษและขีดเส้นตรงขึ้นไปครับผม อ่า แบบนี้ครับ ขีดไว้ก่อนนะครับ จางๆ อ่า ขีดอีกฝั่งครับ โอเคครับ ในลำดับแรกในการเขียนภาพไอโซเมตริกนะครับ เราก็จะเขียนกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการวาด ครับ ทีนี้ก็มา เลื่อนไม้สามเหลี่ยมครับ ตามจุดเลย ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องวัดก็ได้ครับ เพราะว่าถ้ามันมาประจบกันแล้ว มันก็จะอยู่ในความพอดีนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีของครูนะครับ ไปด้านต่อไปครับผม อ่า ตัวนี้ปั๊บ แล้วก็ลากเลยครับ ตรงแน่นอน อ่า พอ ตรงกับขอบกระดาษแล้ว ตรงกับจุดแล้วก็ ขีดเลยครับ โอเคครับผม อ่า ต่อไป ขีดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านบนครับ ก็ไม่ต้องวัดครับ ก็คือ ขีดจากจุด ขอบด้านบนด้านซ้ายเลยนะครับ อ่า แล้วต่อไปก็ไปขอบด้านบนของด้านขวานะครับ แล้วก็เอาไม้บรรทัดมุม สามสิบ องศา ขีดขึ้นไป ในการวาดรูปนี้นะครับ ย้ำว่าจะต้องมีไม้บรรทัดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็วงเวียนดินสอ ถ้าอยากให้รูปออกมาสวยก็คือต้อง ใช้ดินสอแหลมๆนะครับ เส้น จะได้ออกมาสวยงามนะครับผม อ่ะ ต่อไป เริ่มจากขาฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่า ในแบบบอกไว้ว่า ยี่สิบห้า ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือ มาตราส่วนหนึ่งต่อสอง ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ สิบสองจุดห้า นะครับผม ตรงกลาง เจ็ดสิบห้า ก็จะเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองนะครับ พออันนี้ไปแล้ว เขียนไว้แล้ว ก็ ที่จริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เป็นความถนัดของแต่ละคน ต่อไปจะเป็นการจุดมาร์กไว้นะครับ เพื่อวาดขึ้นรูปต่อไป อ่ะ เราก็วัดจากขอบฝั่งซ้ายมือนะครับ เข้ามา หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตรนะครับ หรือ สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ อ่ะ ทำทั้งสองฝั่ง ก็เท่ากับว่าเราจะไม่ต้องวัดช่องกลางนะครับ เป็นวัดจากขอบทั้งสองฝั่งเอานะครับ อ่า ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นการ ลากเส้น แต่เราต้องวัดความสูงก่อนครับ ความสูงในที่นี้ให้มา ยี่สิบห้า นะครับ หรือถ้ามาตราตามมาตราส่วนนะครับก็คือ สิบสองจุดห้า อ่ะ วัดเลยครับ อ่ะ ขีดขึ้นไปนะครับ อ่า ทีนี้ก็เอาไม้บรรทัดสามเหลี่ยมนะครับมาทาบขอบกระดาษให้ตรงกับจุดที่เรามาร์กไว้ด้วยนะครับ เพื่อขีดเส้นตรงแล้วก็เป๊ะนะครับ อ่า ได้แล้วครับ ในกรณีนี้นะครับ คือเราสามารถลบเส้นที่เตลิดออกมาหรือไม่จำเป็นออกได้เลยนะครับ หรือจะรอทำตอนท้ายทีเดียวเลยก็ได้ อ่ะ ต่อไปเป็นการวาดมุม ที่เหลือจากด้านนี้นิดนึงนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็คือไม้บรรทัดทาบได้เลย โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อไป เราจะทำฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาให้มาสามส่วนนะครับ คือ แปดสิบ สี่สิบ แล้วก็ แปดสิบ นะครับ อ่ะ ทำการวัดแล้วก็มาร์กไว้ได้เลยนะครับ อันนี้คือจุดไว้ก่อนว่าเป็นสามส่วนนะครับ แล้วแต่ความถนัดครับ เขียนบอกไว้ก็ได้ หรือไม่ต้องเขียนก็ได้ อ่ะ วัดเลยครับ แปดสิบ มาตราส่วนหนึ่งต่อสองนะครับ จะเท่ากับ สี่สิบ นะครับ หรือ สี่เซน ต่อไปก็จะเป็นตรง สี่สิบ นะครับ สี่สิบ มาตามมาตราส่วนก็คือ ยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ แปดสิบ ตามมาตราส่วนคือ สี่สิบ ครับ โอเค อ่า ขีดขึ้นไปครับ เป็นโค้งไว้ก่อน อ่า ทีนี้เราก็จะมาทำมุมที่มัน ลึกเข้ามานะครับ ขีดเส้นไว้ก่อนครับ ก็กะกะไว้ครับ ยังไม่ต้องขีดเข้ม ขีดอ่อนๆไว้ ครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นความลึกที่เข้ามาในแบบนะครับ ในแบบกำหนดให้ ยี่สิบ แต่ในแบบฝึกหัดนี้ ใช้เป็นมาตราส่วนหนึ่งต่อสอง ดังนั้นจะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรนะครับ หรือ หนึ่ง เซนนั่นเองครับผม อ่ะ วัดแล้วครับ แล้วก็มาร์กไว้ได้เลย อ่า มาร์กไว้ครับผม พอวัดเสร็จแล้วครับ ก็ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม กับกรอบกระดาษเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนไปหาจุดนะครับ ครับ แล้วก็ขีดได้เลย โอเคครับผม ทีนี้ก็ง่ายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ขีดนะครับ จากจุดนี้ ลงมาหาจุดนี้ครับ ข้างล่าง อ่า อย่างนี้นะครับ คือตรงนี้ไม่ต้องวัดก็ได้ครับ ก็คือมันมีจุดมาให้แล้ว อ่า ไปต่อกันเลยครับผม ในลำดับถัดไปก็จะเป็นการ สร้าง ส่วนโค้งแล้วนะครับ แต่เราต้องมาร์กจุดระยะนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ หรือในมาตราส่วนก็คือ สามสิบห้า ครับ โอเค ขีดเลยครับ ขีดไว้แล้วก็จุดไว้ อ่า จุดไว้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนนี้ ขีดไว้ครับ อ่า ต่อไปจะเป็นความหนานะครับ ของ ส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วขึ้นไปโค้งครับ ก็เท่ากับ ห้าสิบ ตามมาตราส่วนก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการขีดได้เลยครับ เป็นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆขึ้นรูป อ่า อ่า ขีดเลยครับ อ่า ขีดจางๆไว้นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ความหนาของด้านแต่ละด้านที่เราจะวาดนะครับ ก็คือ สามสิบห้า มิลนะครับ นี่คือขนาดที่เราคิดตามมาตราส่วนมาแล้วนะครับ ในแบบอาจจะต้องเขียน เจ็ดสิบ มิลครับ แต่ว่าเราวัดตามมาตราส่วนมาแล้วก็คือ ย่อมาแล้วนะครับ ก็เป็น สามสิบห้า ครับผม อ่ะ ขีดเลยครับ เมื่อทาบตรงแล้วก็ขีดเลย โอเค ในวิดีโออาจจะไม่ชัดนะครับ ครูขออภัยด้วย แต่ว่าตั้งใจทำแล้วครับ <laughs> อ่า ขีดขึ้นไปครับ โอเค ขึ้น เหมือนเดิมครับ เมื่อเราจุดไว้แล้วก็ขีดขึ้นไปนะครับ เป็นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับ อ่า อย่างนั้นเลย ทำการวาดให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการวาดครอบด้านบนให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่เช็คให้ถูกต้องกันนะครับเมื่อเราจุดไว้แล้วก็ทำการวาดได้เลยครับ ถ้าเรามีไม้บรรทัดสามเหลี่ยมนะครับ ใช้เพียงจุดเดียวก็สามารถวาดได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ขีดครับ อ่า ขีดมาเลยครับ ขีดให้ครบทุกด้านนะครับ ให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ในการวาดกล่องนี้ก็จะทำให้เราเขียนแบบได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการวาดรูปส่วนโค้งตัวนี้ ไม่ว่ารูปไหนก็ต้องวาดเป็นกล่องก่อนครับ ในวิธีของครูนะ แต่ว่าเราถนัดยังไงก็สามารถทำอย่างนั้นได้ครับถึงด้านสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็ทำการขีดนะครับ ให้ประจบทุกเส้น อ่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่า โอเคครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการแบ่ง ครึ่ง หรือว่าแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ ก็คือเส้นตัดทั้งสองฝั่งนะครับ หาจุดศูนย์กลางของรูปนี้นะครับ คือวัดหาจุดกลางก่อนครับ อ่ะวัดไป พอได้จุดก็จุดไว้ครับผม เมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้ทำเส้นมาตัดกันนะครับ มันก็จะได้ทั้งหมดสี่ส่วนนะครับในรูป การทำส่วนโค้งนี่น่าจะเป็นขั้นตอนที่ละเอียดหน่อยนะครับ ก็ให้นักเรียนตั้งใจดู แล้วก็ศึกษานะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ มันก็จะไม่ยากสำหรับตัวเรา อ่านี่ครูยัง ครูยังสับสนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะจับไม้บรรทัดก่อน อ่ะได้แล้วครับผมตอนนี้ โอเค เมื่อได้จุดที่มาร์กไว้แล้วนะครับ ก็ขีดได้เลยครับ แนวดิ่งนะครับ อ่าต่อไปก็ด้านนี้ครับผม เลื่อนให้ตรงกับจุดที่เรา มาร์กไว้ครับ ตรง จุดกลาง ของรูปสี่เหลี่ยมครับ โอเคครับ เมื่อได้แล้วก็ขีดเลยครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ก็พอมองออกอยู่ โอเคครับ อ่าในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการวาด มุมเพื่อจะ อ่า อันนี้นะครับ อ่า ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้ ครับจากมุมบ้านมาหามุมนี้ครับ ในกรณีนี้ถ้าเราวาด ผิดมุมนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้รูปนะครับ หรือเราจะมองออกเลยนั่นเองครับ อ่าลองสังเกตดีครับ อ่ะก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอาวงเวียนนะครับ มาวาดส่วนโค้ง จากจุดนี้นะครับไปหาจุด ที่ชี้เลยครับผม ก็คือเอาจากมุมครับมา ครับผม อ่า ตามรูปเลยนะครับ แล้วก็โค้งนะครับอืม โอเค แล้วในส่วนโค้งต่อไปนะครับ ก็คือ จากมุมครับ มาหา ตัวนี้ครับโอเค โค้งครับอ่า โอเคครับ ก็จะได้เป็นส่วนโค้งแล้วนะครับ โอเค ครับ ในวิธีนี้ก็เสร็จแล้วครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีลัดนะครับที่ครูใช้ ก็ถ้าเราจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็จำเป็นต้องขีดเส้น ให้ตรงกับเส้นที่เราจะถ่ายขนาดนะครับ ในความหนานี้ก็คือ สองจุดห้า นะครับ ก็คือเราจะ ตามเส้นไปนะครับ แล้วก็จุดห่างไปอีก สองจุดห้า แล้วทำการถ่ายขนาดเท่ากับวงเวียนที่เรากางออกเท่าเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นวิธีลัดนะครับ จุดไว้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็นำวงเวียนนะครับมามุมเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแต่ว่าเราจะขยับไปในจุดที่เรา จุดมาร์กไว้นะครับ เป็นการถ่ายขนาดอ่ะ แบบนี้ครับ โอเค โค้งนะครับ แล้วก็มุมต่อไป แล้วก็โค้งอีกนะครับ ครับ โอเคครับ ก็จะได้เป็น ส่วนโค้งเลยครับ ทีนี้ก็ นำไม้บรรทัดนะครับมาขีดเส้น ปิดให้เรียบร้อย อ่า แล้วทีนี้ก็ลบในส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับแบบนะครับ ลบเลยครับ ลบให้สะอาด แต่ว่าในแบบครูขอเป็นแบบรีบครับ แค่เขาอาจจะลบไม่สะอาดเท่านักเรียนหรอกนะครับ ลบแต่ก็เหลือ เส้นที่ตัดกันไว้นะครับ ที่เป็นจุดศูนย์กลางของสี่เหลี่ยมนี้นะครับ อ่าลบไปเรียบร้อย นะครับ อันนี้คือขั้นตอนถัดไปนะครับในการวาด วงกลมใน แบบนะครับตามแบบ ก็คือวงกลมนี้นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตร แต่ตามมาตราส่วนแล้วนะครับก็จะเท่ากับ ยี่สิบ มิลลิเมตร รัศมีก็จะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรนะครับ หรือ หนึ่ง เซนนั่นเองนะครับ ทำการวัดได้เลยครับผม อาจจะสับสนนะครับ แต่ว่าครูแนะนำให้เรา หัดสังเกตขนาดในแบบฝึกหัดนะครับ มาตราส่วนแต่ละมาตราส่วนด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปครับ ทำการวาดรูปสี่เหลี่ยม ข้างในนะครับที่จะสร้างวงรีใน ภาพไอโซเมตริกนะครับ วาดเลยครับผม อ่าขีดครับ ขีดดีครับผม อ่า ตอนนี้เราก็จะได้เป็นรูป สี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ทำการขีดจากขอบมุมเหมือนเดิมนะครับ อ่า มาที่จุดนี้ โอเค แล้วก็ไปต่อที่จุดนั้นนะครับ พอดีครู ไม่ได้เขียนบอกมุมไว้นะครับ ก็เลย บอกเราเป็นแบบนี้แทนนะครับ อ่า ตามรูปเลยครับผม ตามมุม มุมบ้านครับ มุมบ้าน อ่ะ กลางวงเวียนเหมือนเดิม สังเกตให้ดีๆนะครับ โอเคครับ อ่ะ เริ่มเป็นวงกลมขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า กลาง อย่างนี้ครับ โอเค โค้งอีกครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ครูขออนุญาตไม่ลบนะครับ พอดีว่าจะให้เราเห็นขั้นตอนในการทำ ต่อไปจะเป็นการ วาดในแบบส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนที่ slope ลงมานะครับ ความหนาตัวนี้ก็เท่ากับ สามสิบ ครับ แต่ว่าคิดตามมาตราส่วนก็จะเหลือเพียงแค่ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า เซนนั่นเอง โอเค โอเคครับ ครูก็จะวัดให้มัน พอดีกับส่วนโค้งนะครับ อ่า ต่อไปก็ครูใช้ อันนี้คือเป็นวิธีลัดของครูเองก็คือ ให้ขนานกันนะครับ แล้วก็ตรง โอเค ลากลงมาแล้วครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ลบทำความสะอาดเส้นที่ไม่จำเป็นในรูปออกไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการขีดให้เข้มตามขอบรูปนะครับ และทำการกำหนดขนาดให้เรียบร้อยครับผม อ่า ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเขียนแบบในแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะครับ อ่า ครับ เก็บรายละเอียดให้ดีนะครับ แล้วก็ลบในเส้นที่ไม่จำเป็นออกไป อ่ะ โอเค ถือว่าเรียบร้อยครับ